คุณกำลังกลัวสิ่งที่คิดไปเองอยู่หรือเปล่า ในโลกนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนเรากลัว บ้างก็กลัวความพลัดพราก บ้างก็กลัวความผิดหวัง บ้างก็กลัวความตาย เราเอาแต่กลัวสิ่งต่างๆรอบตัว จนลืมไปหรือเปล่าว่ากลัวแล้วจะทำให้เราหลีกเลี่ยงสิ่งนั้นได้หรือไม่ กลัวแล้วจะได้อะไร ไม่ว่าเราจะกลัวมากแค่ไหน กลัวจนขาดสติเพียงใด เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านั้นได้ ไม่วันใดวันหนึ่งเราก็ต้องเจอกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอน การพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งที่ตนรัก ถือเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้นกับทุกคนอย่างแน่นอน ทุกอย่างบนโลกใบนี้ หรือแม้แต่ตัวเอง ก็ย่อมจากไปตามกาลเวลา ไม่วันใดวันหนึ่ง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ เสื่อมลง และดับไป เพราะความตายถือเป็นเรื่องปกติธรรมดา เมื่อมีเกิด ก็ย่อมมีตาย แต่การที่เกิดมาแล้วไม่ตายเลยนั่นแหละไม่ธรรมดา และถือเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากกว่าความตายเสียอีก ลองคิดดูเถิด ถ้าเราต้องแก่ชราลงทุกวัน ฟันร่วงหลุดหมดปาก ผิวหนังเหี่ยวย่น อวัยวะต่างๆเสื่อมลง จนไม่อาจใช้งานได้ แต่ไม่ตาย มันจะน่ากลัวเพียงใด คนเรากลัวหลายสิ่งหลายอย่างที่ตนเองคิดขึ้นมา แต่กลับไม่รู้เลยว่าความคิดของตนเองนั่นแหละที่น่ากลัวที่สุด เพราะทุกๆความกลัวมีมูลเหตุมาจากความคิด และทุกๆความคิดเราก็ล้วนคิดกันเอาเอง ไม่มีใครมาคิดแทนความคิดของเราเองได้ ไม่มีสิ่งไหนที่เกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่คิด ต่อให้สิ่งนั้นมีจริง แต่ถ้าเราไม่คิด สิ่งนั้นก็เหมือนไม่มีจริง และต่อให้สิ่งนั้นไม่ได้มีจริง แต่ถ้าเราคิด สิ่งนั้นก็ยิ่งกว่ามีขึ้นจริงซะอีก เพราะความคิดของตัวเราถือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมากที่สุด การกลัวผี ผีจริงๆไม่ค่อยได้ออกมาให้เรากลัว แต่เราสร้างผีขึ้นมาจากความคิด แล้วก็คิดฟุ้งซ่านจนกลัวผีที่เราคิดมาเอง หลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวเราก็เป็นแบบนี้ คิดเยอะจนฟุ้งซ่าน พอกลัวแล้วก็ยิ่งคิด ความทุกข์ก็เช่นกัน ล้วนเกิดจากความคิดของตัวเราเองทั้งนั้น ความคิดปรุงแต่งนั้นน่ากลัว และการปล่อยวางก็ไม่จำเป็นต้องคิด เพราะการที่ไม่ต้องคิดบ้างก็ได้ นั่นแหละเรียกว่าปล่อยวาง โครงการธรรมะทำทานเพื่อสังคมปล่อยวาง
รับชมคลิปของเราแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ การส่งต่อของคุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญได้แล้วนะครับ